พวกพี่ไปทำอะไรกันที่อำเภอ ทำไมถึงไม่บอกปิ่น
ปิ่นรู้ไหม ว่าเจ้ากำฟ้ารู้ได้ยังไงว่าพี่ไปที่อำเภอ
ปิ่นนี่แหละที่เป็นคนบอก ปิ่นได้ยินพี่สองคนคุยกันเมื่อเช้า
ผมฝากด้วยนะ
ผมจะรับคุณราชาวดีไปรอที่อำเภอบางรักแล้วถึงจะวนกลับไปรับคุณ
พี่แสนแก้ว เจ้าลุงถึงได้ตามไปถูกไง
แล้วปิ่นบอกเขาทำไมอะทุกอย่างมันพังหมดแล้วปิ่น
อะไรพังพี่มีอะไรพี่ก็ไม่บอกปิ่นทำไม พี่สองคนคิดจะทำอะไรกัน
เอาไว้ให้เรื่องทุกอย่างมันจบก่อนแล้วพี่จะอธิบายให้ปิ่นฟังทีหลัง
แบบนี้เหรอพี่อสิน พี่ไม่อึดอัดบ้างเหรอแต่ปิ่นอึดอัดนะเดี๋ยวนี้พี่มีอะไรพี่ก็ไม่บอกปิ่นทำเหมือนปิ่นเป็นคนอื่น เราเคยมีกัน3 คนไม่ใช่เหรอ อย่าเป็นแบบนี้ได้ไหมพี่อสิน ถ้าพี่บอกปิ่น เราก็จะได้ช่วยกันไงปิ่นรักพี่สองคนนะ อย่าทำเหมือนปิ่นเป็นคนอื่นเลย
สลักรักในแสงจันทร์ดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน 31 และแอป oneD.